โปรโมทช่อง วันนี้ขอตอนโปรโมทช่อง YTD วันนี้จะโปรโมทช่องของ YTD ครับ ช่องนี้ครับ มันเอา มันเป็นช่องติ่งของ จี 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 ที เอ San และ พี ยู บี จี แล้ว เป็นช่องติ่ง และก็เกมอื่นไม่ใช่เกม จี ที เอ San นะครับ ช่องนี้ครับ นี่มันมี พี ยู บี จี ด้วย แล้วก็ Crash Bandicoot มาตั้งแต่ภาคแรกถึงภาคสี่แล้ว มันเป็นภาค In It's About Time นะ ช่องนี้ YTD ครับ เดี๋ยวเขาดูคลิปหน่อย เฮ้ย intro เนี่ยสุดยอด
I still hear you in the
โอ๊ย ออกเพลงหน่อย ติดลิขสิทธิ์โอเคครับ ช่องนี้ดีมากดีที่สุดในโลกครับ โปรโมทช่องของ YTD ครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YTD ด้วยนะครับ ช่องนี้ดีมากเลยนะครับ YTD นะครับ ช่องนี้ดีมากนะครับ อย่า อย่า อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ ช่องนี้นะครับ โอเคเราไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ